สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้กับ โดรนมือใหม่หรือ and เอฟ พี วี นะครับ ในเช้าวันนี้ก็บรรยากาศของที่ภูทับเบิกวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไป ชมกัน ตอนขึ้น จากจุดขึ้นบินผมจะขึ้นเป็น N แล้วก็มาปรับกลางอากาศที่โหมด M บินวันนี้ก็ราบรื่นดีครับ จะมีติดขัดตรง ตอนเรา hover ลำแล้วท้องท้องลำจะตก มีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนทราบไหมครับว่า เราจะปรับปรับตรงไหนที่มันจะลดอาการแบบท้องตกลงได้ เพราะว่าเหมือนมันสั่นสั่นมากเลย ตอนที่ ที่จะให้โดรนมัน hover ปรับตรงแกนไหนนะ แกนแกนยอหรือเปล่า หรือว่า แกนไหนเอ่ย ถ้าใครรู้ช่วยช่วยบอกด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านนี้เลย บรรยากาศเช้านี้วันนี้บินมั่วไปหมดนะครับ ท่าทางอะไรก็ ลองลองดูว่าเราจะถนัดแบบไหนก็ ใหม่ๆ ไม่ได้ฝึกอะไรมากครับ ก็บินไปเรื่อยๆ ก็อยากจะฝึกฮะ อยากจะฝึกจริงๆก็ตั้งใจจะออกไปฝึกทุกวันแหละ แต่พอเห็นบรรยากาศแล้วอดบินมั่วไม่ได้ทุกทีเลย อดใจไม่ได้ ก็อยากมีวันธรรมดาธรรมดาที่ท้องฟ้าไม่ค่อยน่าบินก็จะฝึกฝึกเยอะหน่อย พยายามจะ orbit แล้วก็ hover ลำให้ให้พยายามให้มันนิ่งที่สุดนะ แต่ผมพอจะรู้รู้ต้นๆแล้วที่ผมบินไม่ค่อยนิ่งก็เพราะว่าผมผมบังคับนิ้วเดียวนะ ไม่ได้จับแบบว่าจับสองนิ้วคีบ อย่างนั้นน่าจะนิ่งกว่า แต่มันไม่ไม่ถนัดก็เลย นิ้วเดียวไปก่อนไม่รู้มันจะติดเป็นการชินหรือเปล่านะ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ วันนี้เมฆ นิ่งๆเลย ลมไม่มีเลยนะ วันนี้ลมไม่มี โทษลมไม่ได้เลย วันนี้ลมนิ่งมาก แล้วก็ ถามว่า บิน บิน จะมีสัญญาณหลุดบ้างนิดหน่อย เพราะว่ามันจะตกประมาณหนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ย ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ พอประมาณนี้ครับ แต่ถ้าจะให้นิ่งกว่านี้ก็อย่างที่ทุกคน บอกก็คงต้องฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆจริงๆ อยู่ที่การฝึกฝนจริงๆครับ ถ้ายิ่งเราไม่มีพรสวรรค์ด้วยแล้วก็เราต้องยิ่งฝึกเยอะๆ อันนี้ผมลอง ทำคลิปแบบ อัดเสียงดูว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะ แต่ระหว่างที่เราเรากำลัง กำลังทำคลิปอยู่เนี่ย ภาพมันกระตุกกระตุก แต่ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ผมกำลัง orbit นะครับ orbit แบบโง่ๆ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีฝีมือเท่าไหร่ก็พยายามเลี้ยงให้มันได้ได้จุดกลางแหละ แต่ มันก็ประมาณเนี้ยมันมันก็หลุดโฟกัสอีกละ มันก็ไหลไหลไป เพราะผมผมไม่กล้าที่จะฝืนมันนะ เพราะว่าเสียวมันจะไปโดนเขา ต้องบินให้ปลอดภัยที่สุด แล้วสัญญาณตรงนี้อ่อนด้วยประมาณสิบ แล้วก็ลดไปเก้าแปดประมาณนี้แหละ ผมจำได้ว่าประมาณสิบถึงเก้าแปด จุดนี้ มันระยะตรงนี้ ถ้าถ้าเป็น เดินเท้าก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะ แต่แต่จุดที่ผมบิน ที่ที่ในแว่นมันแจ้งว่า เก้าร้อย เมตร ณ จุดนี้นะ จากจุดที่บิน ไปเรื่อยๆครับ ชมบรรยากาศธรรมชาติรีสอร์ทกันไป ลองลองทำคลิปแนวนี้ดูดูแนวพูดเยอะ <laughs> พูดเยอะ ท้องฟ้าสวยนะครับ ถ้าคนแบบ บินเก่งๆ ผมว่า วิดีโอคลิปนี้จะออกมาดีฮะ ออกมาสวยมากเลย ถ้าถ้ามีระดับเทพๆเซียนๆขึ้นมา แล้วก็จะมาเจอบรรยากาศอย่างเงี้ยน่าจะถ่ายออกมาได้สวย แต่ผมก็มือใหม่เนาะ ก็ประมาณแบบว่า พอเก็บบรรยากาศให้ได้ดูกันบ้าง แต่ลงบ่อยก็อาจจะเบื่อกันบ้าง <laughs> อะไรแบบนี้ เราจะฝึกฝนไปเรื่อยๆนะฮะ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขออภัยนะครับ อืม สวยนะ รีสอร์ทนี้ชื่อว่า เอ่อ จำไม่ผิดน่าจะเป็น The World Resort The World Resort ก็มาทางวัดป่าภูทับเบิก เลี้ยวไปทางซ้ายไปประมาณ สองถึงสาม กิโลก็จะเจอรีสอร์ทนี้แหละ แต่ผมก็ไม่ทราบราคาเหมือนกันนะว่าเท่าไหร่ แต่วิวสวยทุกวันเลยครับรีสอร์ทนี้ วิวสวยทุกวันเลย ช่วงนี้นะ <laughs> เขาโบกมือให้เราหรือเปล่า หรือเขาโบกมือให้ไปไกลๆ เออ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยครับ อยากให้ พี่ๆเพื่อนๆชาวโดรนมือใหม่และ เอฟ พี วี ได้มาสัมผัสนะฮะ ได้มาลองบินกันดูนะ ถ้ามีโอกาสช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ย ถ้าดวงดีๆไม่เจอฝนตกอากาศอย่างเงี้ย อากาศประมาณเนี้ย โอ้โห บินดีมากเลยครับ ไม่มีลมสักแอะ ไม่มีลมเลยตอนเช้านะ บินนิ่งไม่นิ่งอยู่ที่ทักษะล้วนๆเลย อยู่ที่ประสบการณ์เลย แต่ของผมนี่ยอมรับว่ายังห่วยแตกอยู่ฮะ พอ พอเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าออกให้ออกมาสวยนี่ก็ยังห่างไกลครับ ร้อยเที่ยวบินไม่รู้ว่าจะบินได้ดีแค่ไหน อันนี้ผมก็บินน่าจะประมาณเกือบๆห้าสิบ ห้าสิบเที่ยวบินแล้วล่ะ ตั้งแต่จับ เอฟ พี วี มา ในซิมแทบจะไม่ได้ ไม่ได้จับเลยนะครับ เพราะว่า ผมบินในซิมแล้วมันมึนหัว มึนหัวแล้วแบบ มันบินของจริง บินของจริงผมก็ว่าผมบินบ่อยแล้วล่ะ วันนึงประมาณ สามถึงสี่ รอบ ประมาณ สามถึงสี่ รอบเลย สังเกตได้ว่าผมว่าน่าจะโพสต์บ่อยที่สุดในกลุ่มแล้วล่ะ <laughs> อันนี้ก็ใครรำคาญก็ข้ามๆไปนะ กราบขออภัย ก็อยากจะแบ่งปันบรรยากาศที่มีให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ค่อยๆฝึกกันไปครับผม ฝึกกันไปเรื่อยๆ ดีมั่งไม่ดีบ้างขออภัยจริงๆ คลิปยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมว่าผมฝอยเยอะแล้ว ยังไม่จบ <laughs> เอ่อ ดี เจ ไอ เอฟ พี วี เนี่ยมันแบตค่อนข้าง ผมตอนแรกที่บินใหม่ๆ เอ๊ะ ทำไมน้อยจัง แค่ สิบ นาทีเองเหรอ สิบห้า นาทีเองเหรอ ผมพอมาบินจริงๆ รู้สึกว่ามันยาวนานมากนะ ยาวนานมากสำหรับ เอฟ พี วี เพราะว่า เราต้องใช้ประสาทในการ บังคับตลอดเวลาไม่เหมือนโดรน จี พี เอส นะที่เราจะบินอิสระ อ้าว ปล่อยก็ได้ ชิล อะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่อันนี้เราต้องตื่นตัวตลอด เพราะเมื่อไหร่ที่เราพลาดก็เท่ากับลำตกอะ ลำตก อย่างแค่ตบยุงแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ รีโมทร่วงเละเลย ประวัติด่างพร้อยลำตก รู้สึกว่าผมจะทำลำตกบ่อยมากๆ แต่ก็โชคดีทุกครั้งที่ตกนะ โดรนไม่เป็นไร แต่ ช่วงแรกๆก็คือหายเข้าไปในหมอกเลย ร่วงฟ้าไปเลยหนึ่งลำ สำหรับ เอฟ พี วี นะ ตอนนั้นก็เลยเจ็บแล้วจำเลยฮะ หมอกนี่ขยงไปเลย ไม่กล้าเข้าใกล้เลยฮะ ก็มีโฉบๆใกล้ๆบ้าง เพราะ เพราะว่าไอ้ที่โฉบไม่ได้ตั้งใจโฉบนะ ช่วงนั้นละลมพัดแล้วมันไหลเข้าหมอก ประมาณนั้น ก็พยายามดึงดึงลำออกมาจากหมอก เพราะว่าอาการหลงฟ้ามันเกิดได้ง่ายมากเลย พอเราเข้าไปในขาวปุ๊บ เอาเราจำไม่ได้ แล้วเราตีลังกาหงายท้องหรือว่าลำยังไง แต่มันก็มีวิธีแก้ไขก็คือเรากดปุ่มฉุกเฉินบินโหมด N ออกมา อันนี้ก็ได้อยู่ แต่ตอนนั้น ด้วยความตกใจไม่มีสติก็โยกมั่วเลยทีนี้ลำก็เลยตกไปเลย เสียไปหนึ่งลำ นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ บรรยากาศดีจริงๆ ดี ดีมากๆเลย ดี ถ้าอากาศอย่างนี้บินได้ทั้งวันจริงๆนะฮะ บินได้ทั้งวันจริงๆ ถ้าไม่มีธุระอะไรก็ ก็คงจะนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวันจริงๆแหละ ถ้าอากาศแบบนี้นะ ท้องจะตกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าผมทักษะน้อยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ทุกการ ทุกครั้งที่เล่นท่านี่ ลำก็จะทิ้งดิ่งตลอดเลย ระดับ รักษาระดับการบินไม่ได้เลย เนื่องจากฝึกน้อยนั่นแหละ น่าจะฝึกน้อยแล้วก็ ไม่ค่อยฝึก ก็ ก็บินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีประสบการณ์สักที ดังนั้นใครอยากเก่งๆก็ฝึกบินเยอะๆมากกว่าบินเล่นนะฮะ ถ้าบินเล่นเยอะๆมันจะติดนิสัยอะไรทีเนี้ย ก็จะขี้เกียจฝึก ก็บินไม่เก่งสักที เหมือนผมเนี่ยบินมาน่าจะห้าสิบไฟล์ละ ฝีมือไม่พัฒนาเลย ก็วนอยู่แค่เนี้ย เอาละใกล้จบคลิปแล้วผมบินกลับละจุดนี้ จุดกลับนี่ผมก็จะใช้โหมด N กลับนะ ไม่ได้ใช้โหมด M เพราะว่ามันอันตรายไป ไม่อยากเผาลำเล่นนะครับ งบน้อย เอาละครับ จบคลิปแล้วนะ บ๊ายบายทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขในการบินทุกท่านครับ สวัสดีครับ